แต่กูกดเคสเรียกตำรวจไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาแล้วยื้อไว
ช่วย้เตะให้ผมไหมช่วยเตะให้ผม
กูชุบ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 
เออโหมาแล้วไก่ยื้อไว้กล้า
เทล่าขาวข้างบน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 
เห็นอยู่เห็นอยู่ซ้ายนู่น
ตรงไหนกัน
เทล่าข่าวใคร
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เทล่าข่าวเขาเทล่าข่าวเขาเฮียเพื่อนมันก็มา
เทล่าขาวเขาหรือเปล่าบนเขาไฟฟ้า
เพื่อนอยู่ไหน ฟังแค่ฟังเพื่อนเดี๋ยวผมลากมันไปเห็นปะเห็นข้างล่างปะ มันไม่รู้หรอกไอ้น่ะ พี่เรียนเคสอยู่ไหน
มึงโดนไล่โดนไล่โดนไล่
เออรู้ไม่ต้องโลกเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวลากไปหาเพื่อนเลยเสิร์ฟร้อนๆเลย
โอ้
ทำไมรถ
โห เฮียดอกนี้ใครวะเนี่ย แต่ระวังมึงโดนสวนเว้ย
ใส่วะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหดาบ
จะลงดิ
แล้วมึงจะสู้มันไงวะ
จะลงดิฮัลโหล
กูโดน
เอ้า โอ้ย
ผมเล่นให้ผมปาดให้ผมปาดให้ผมปาดให้
ชัด โอ้ยมึงชุบกูตรงนี้เลยไง
รีบปิดดิรีบปิด
ทิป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  ทิปทิป
ทิปทิปทิป
รอเกิดรอเกิด เกิดเปล่า
ตายตายพี่เอาถุงศพมาดิ นะครับปู
เพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา
เอาดีเฮียมึงโดนด่ากันยกเซตอะตรงเนี้ยถ้ามึงตายหมดอะ
ถอยถอยพิมพ์ถอยพิมพ์ถอยถอยถอย
ปูหลัง
โอ้ปื๊ดฝืนไปปื๊ด โอ้ยกะ แต่กูกดเคสเรียกตำรวจไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาแล้ว ยื้อไว
ช่วยเตะให้ผมไหม
้
กูชุบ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 
ช่วยเตะให้ผม
เออโหมาแล้วไก่ยื้อไว้กล้า
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ผมได้ผมปิด
สวยกล้า อุ้ยสวยกล้า ไหวไหวไหวกล้า
เวทเล่นไปพี่ไปชุบ สวยน้อง เรียก
ใครไว้อีกคนอ่ะ คนที่ตายกับใครวะ
ไอ้แบ็ค
ผมไปช่วยพี่น่ะ
ไอ้แบ็คไม่ได้เรียกเพื่อนเหรอเมื่อกี้
เรียกก็บอกว่าไล่เคสอยู่บนเขาไววูดอากินะ
เฮ้ยห่อ
แล้วผมก็ลงมาช่วย
ห่อมันไปดิ
มา
มีใครมีห่อบ้างมาห่อ
มี
พี่กะเอาไปแล้วพี่กะเดี๋ยวผมถือเปเออเดี๋ยวผมถือเป
กูมาคันพี่ปื๊ดกูมาคันพี่ปื๊ดแต่พี่ปื๊ดติดคุกไปแล้วน้อง โอคุกละไอ้แบ็ค
เฮียแล้วกูจะไปยังไงอ่ะพูดถึงอ่ะลืม
พาวเดี๋ยวผมพาไปพาว
เดี๋ยวกันไหม
ผม
กลับมารับกูด้วยน้องไอ้แบ็คกลับ
กำลังจะไปช่วยเพื่อนเนี่ยไอ้เหี้ยกลับมาเจอพอดีเลยเจอเคสพอดีตรงหน้าเลย
มารับกูด้วย
ชนอยู่ตรงบ้านเสาร์อาทิตย์เลยตรงโค้งลงมา
ที่อยู่ตรงไหนวะ
ลงมาเร็วดีเลยลงมาเลย
ขอบหน่วยปะ
มาดอมบ้านมาอยู่หน้าบ้านนะจะได้รู้ว่ามีกี่คน
เขาหน่อยก็ได้พี่
ตรงไอ้สนามมอเตอร์คอร์สสนามมอเตอร์คอร์ส
ลุงมันจะกลับบ้าน
ผมก็คิดว่าใคร
กูเจอตัวนึงกูเจอตัวนึงกูเจอตัวนึงไม่กูเจอตรงนี้แล้ว
ได้เพิ่มมา3เคสนะครับลุง
สวยสวย
สวย เวทเอาให้
ไหนนี่มันเยอะ
เฮ้ยล่วงรถ ศพหลุดด้วยอ่ะล่วงรถแล้วศพหลุดด้วย
ศพหลุดด้วย
เออไปพาวกันไปพาวกันไปพาวไปพาวกัน
มันจะกลับบ้านจะกี้
ช่วยลงหน่อยช่วยลงหน่อย
มาหน่อยอยู่ตรงบ้านเรามาตรงเจอเลยไฮเวย์เจอเลย
โอ้เมื่อกี้
แล้วมันหนีกูแล้วมาหน่อยดิเพื่อนมาหน่อยดิ
เมื่อกี้ผม
ตามหลังอยู่ครับ
ไอ้นี่อยู่
แล้วมันหนีแล้ว
น้ำมัน
ไปทาง
ไล่ดิข้างหน้าเนี่ยไล่
ร้านเสื้อผ้าคุก
หมอไม่ใช่หรอไอ้
แจ็คกี้ฝากด้วยแจ็คกี้อย่าให้หลุดนะน้ำมันแป๊บเดียว
โดนตำรวจไล่แถวเข่าหน้าบ้านนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังอยู่ข้างบน
วนกลับไปหน้าคุกนะวนกลับไปหน้าคุกดาวเทียม
โอเคผมแตงหนึ่งนะพี่
ตำรวจไล่แถวบ้านอ่ะ
เฮ้ยมาร้านเปลี่ยนเสื้อหน่อยมาร้านเปลี่ยนเสื้อ
ช่วยลง
อยู่ตรงดาวเทียมอยู่ตรงดาวเทียม
ช่วยลงหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหชิบหายกูเจอย่านมันอยู่ตรงเมืองบน ลด 5%
นี่พูดเลยมาแล้ว
อยู่ดาวเทียมอยู่ดาวเทียมมันสามคันเพื่อนโคบให้อยู่มันมีเพื่อนโคบให้อยู่
มีเพื่อนครบตีมันไล่เพื่อนครบ3คันเลย เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะทำอะไรวะ
ไม่เข้าอยู่ไม่เข้าอยู่
โดนอยู่
ตำรวจเหรอ
บ้านโดนอยู่มีคนเข้า
ไปทาง เลเบล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่พี่หาน
เอาไปเลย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 
ออกไปยังอ่ะ
ลงแล้วพี่ลงแล้วฮอมันตามพี่อยู่
มันแยกกันแล้วแจ็คกี้มันแยกกันแล้วไม่มีใครคบมันแล้วไม่มีใครคบแล้วมันโดนเรา
กับพี่หาน
ไปหน้า
เพื่อนมันไล่ไป
เสาร์อาทิตย์
เหม่อแล้วว่า
มันเฮ้ยมัน
บ้านโดนนะบ้านโดนบ้านโดน
ของพี่เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋พี่หานมาพี่หานมาพี่หานมาสุดยอด
ฟัง
เพช
แล้วตัวบอกไปแล้วตัวบอกไปแล้ว
ตามอยู่แจ็คกี้ตามอยู่
ตรงยาวตรงยาวออกไฮเวย์เลย
อย่างค่ายพี่แก๊ป
ย่านมันเมืองบน
ย่านมันอยู่เมืองบนนะระวัง
เมืองบนนะขึ้นเมืองบนเลนปกติ
เขาโคเคนด้วยย่ามมันอยู่ตรงผมพี่
ออกมาออกมาบ้านไม่ต้องบ้านไม่ต้องเล่นบ้านไม่ต้องเล่นมารวมกันหน้าบ้านนี้มารวมกันแถวบ้านนี้มารวมกันแถวบ้านนี้ มารวมแถวบ้านมาเดี๋ยวกูรวมกลุ่มใหญ่เองมารวม
น้ำมันจะหมดน้ำมันเองจะหรอ
เออแล้ว
น้ำมันผมเนี่ย
สวยมาก
มารวมหน้าบ้านมารวมหน้าบ้าน
ผมกำลังไปรวมกำลังไปรวม
ขึ้นเมืองบนตรงยาว
แล้ว
ไปอุโมงค์เอแซฟอุโมงค์เอแซฟ
กำลังขึ้นไป
เข้าตรงนั้น
แล้วไปรวมกับลุงเลยใครเออแล้วไปรวมกับลุงนะ ใครเออแล้วไปรวมลุงหน้าบ้าน
โอเคโอเค
สวย
บน
เปิดแล้ว
พี่ตกเขา
วงโดนยิงโดนยิง
ผมพอศพมาใหม่นะเคสใหม่
พี่อยู่บนยอดอยู่บนยอด
แล้วใคร
โอเควันนึงพี่ตกเขาวันนึงมีแต่ฮอมีแต่ฮอ
ผมไปช่วย
ผมได้ศพมาผมได้ศพมา
พี่หานถึงไหนแล้วพี่หาน
ซอย
เออแล้วใช่ปะ
จัดตึงจัด
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
พี่ลงล่างเลยนะพี่ลงล่างนะ
ผมยังไม่เอ๋อเฮ้ยผมเอ๋อแล้วผมเอ๋อแล้วผมเอ๋อแล้ว
ลงล่างเลยนะ
โอเคลงเลยลงเลยลงเลย
ผมว่าร
วมกลุ่มใหญ่ไหมพี่รวมกลุ่มใหญ่ปะ
ใหญ่อยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน
ลงบ้านเลยลงบ้านเลยนอกวงนะ
ของกูเออแล้ว
เตรียมล่าต่อเลยเตรียมล่าต่อเลยเตรียมล่าต่อเลย
เมืองบนมันเริ่มเยอะนะเมืองบนอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
ผมเติมน้ำมันปั๊มดีจีนะ
อุ้มอยู่อ่ะใครอุ้มอยู่
น่าเห็นเพชรหน้าดำ